ว่าไงครับกลางโล่ไปก่อนนี่ครับผมโดนไปหนึ่งทีฮะ ยังไม่มี stack อ่าสอง skill หายนี่ครับผม มาครับมาครับคิง ขอเน้นๆครับผมขอเน้นๆขอกลับหลังมา เจาะไอ้หนึ่งทีมาไม่โดนไม่เป็นไร อะไรอะไร อะไรแค่คิงคิงอะไรคิงมาเอาอะไร รอไปครับผม มีสองไป โชว์ไปหนึ่งทีครับเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดพันสองร้อยไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับผมคิวหนึ่งซ้ำไปแล้วรอบหนึ่งดอทได้แล้วไงฮะ ดอทได้แล้วมันยังไงดอทได้แล้วมันยังไงเพื่อนเอ้ยเลงคิงนี่เลงคิงนี่ มันมันเป็นเลงมันเป็นเลงไคโนทุกคน ไม่เลงไคโนอ่ะ เลงคิงเลงคิง ไปเรื่อยๆๆๆมา เรียบร้อยครับคิงเรา คิงเราแตกไปที่เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับกลุ่มจรัสดองกี้โฮเต้นะครับผมกับตันโดฟารามิงโก้ร่างหนุ่มนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาตัวละครนี้แก้ทางคิงกับควีนกันนะครับผมก็อาจจะไม่ได้แก้ทางควีนมากนะอาจจะพอรับมือพอยิงอะไรได้แต่ว่ากับคิงเนี่ยโดฟาตัวนี้นะครับผมสามารถแก้ทางได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมก็ สำหรับใครที่สนใจดีดองเพชรนะครับผมอันนี้ของกลุ่มน้องชายพี่เองนะครับก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้และอันนี้ก็กลุ่มของพี่นะ สามารถเข้ามาได้นะในกลุ่มนี้มีรหัสดองเพชรขายสามารถทักมาหาน้องชายพี่หรือว่าพี่ได้เลยนะครับ สำหรับโดฟามิงโก้ร่างหนุ่มนะครับผมทำไมมันถึงแก้ทางคิงได้ล่ะหนึ่งชนะสี่ใช่ไหมไม่ใช่แค่หนึ่งครับ สองมันมีซิลนะครับผมนี่นะ แล้วก็มีสามด้วยนะมีสามปัจจัยเลยที่มันชนะทางคิงได้มากๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือ skill หนึ่งของเขา คิงเนี่ย จะกันความเสียหาย สามครั้งถูกไหมถ้าน็อตเขาก็จะใช้ได้เรื่อยๆนะครับแต่โดฟาเราอ่ะเป็นตัวละครที่ skill นี่ โจมตีต่อเนื่องห้าครั้ง skill หนึ่งของเขาโจมตีห้าครั้งซึ่งมันก็ทะลุไปแล้วทะลุความเสียหายที่แบบมันจะรับได้ก็คือสามครั้งนั่นเองแล้วก็ skill สองเขาเป็นกลางการใยนะครับผมพอกลางใยอ่ะ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับ โดฟาตีปกติ เร็วอยู่แล้วใช่ไหมตีฟึบยิงฟิวฟิวฟิว ซึ่ง skill ของเขากลางโล่มากลางใยมาคิงทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่า skill เขาไม่ได้ทะลุโล่ของเราเพราะงั้นโดฟาเราก็จึงจะแก้ทางเขาได้นะครับผมก็ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับผมว่าโดฟาของเราจะแก้ทางได้หรือเปล่านะครับผมไปดูกันเลย โอเคครับผมแล้วก็เข้ามาอยู่กันในด่านของมูเกาะมูเกาะอะไรครับโอนิฮาชิมะมามูเกาะมูเกาะอะไรล่ะบ้าบอนะครับผมนี่เกมนี้เราก็มาเจอคิงนะครับผมห้าดาวนะครับโอ้โหอยากเจอเวลร้อยจังเลยนะเลือดเราสามหมื่นหกร้อยสิบเอ็ดนะครับจะเอาลงหรือเปล่าอ่ะเออนะเลือดเราสามหมื่นหกร้อยสิบเอ็ดด้วยจะเอาลงไหมต่อให้เวลร้อยก็เอาเราไม่ลงหรอกฮะเอาจริงๆอ่ะ คิงมันก็แค่นกกระแตแต้แวดที่หลงทางมานะครับ มันไม่ใช่เผ่าอะไรหรอกครับลูนาลูนาลงลูนาเลียอะไรไร้สาระนะครับอืมมันเป็นแค่นกกระแตแต้แวดเฉยๆนะครับอ่ามันยืนนิ่งๆไงเฮ้ย มันยืนนิ่งเฉย นี่มันกลัวโดฟาแล้วเหรอเนี่ย นี่แสดงว่ามันกลัวโดฟาพี่นะนี่มันมาแล้วมาแล้วปะโหเจอโดฟาพี่แล้ว เจอโดฟาแล้วสามหมื่นพี่แล้วแบบความรู้สึกช้าความรู้สึกแบบกลัว นะเดี๋ยวเราไล่ล่าเลยฮะ มันจะไล่ล่าเขาเลยฮะ นี่ครับ เฮ้ย มากลางยายอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ยโดนมันต่อยมาทีนึงโคตรแรงนะฮะ ไปไหน จะไปไหน จะไปไหนฮะ มันหนีเราทุกคน มันกลัวเรา ไม่กลัวมันไม่หนีบอกเลย มันหนีเพราะมันกลัว ว่าไงแม่ ขอส่วนแม่หน่อยได้ไหมเม็ดละสองพันเม็ดละสองพันโคตรแรง เม็ดละสองพันเม็ดละพันกว่า นายเกอเอาดี ผู้รู้เวลาอะไรผู้รู้เวลาอะไร ฝันไปฝันเปียกกันเราอะ เออแม่ใหญ่ คือเราจะมาฆ่าคิงนะเราจะมาไล่ล่าฆ่าคิงแต่ว่าแม่ใหญ่เขามาแบบอยากมีซีนอะไรเงี้ยครับผม เขาอยากจะมีทรงมีซีนอะไรแบบนี้นะครับผมจังหวะนี้ดึงธงอะไรครับผมเฮ้ยแล้วอาคายนุมันมายังไงมันเนี่ย นี่ครับผม มาครับมาครับคิง ขอเน้นๆครับผมขอเน้นๆขอกลับหลังมา โจ๊ะอีกหนึ่งทีมาไม่โดนไม่เป็นไร อะไรอะไร อะไรแค่คิงคิงอะไรคิงมาเอาอะไร คือคุณมาเอาอะไรครับผม เฮ้ยลูฟี่ ต่อยทะลุใหญ่เลยว่ะทุกคน ต่อยทะลุใหญ่เลยว่ะ โอ้โห ลูฟี่ต่อย ไอ้คิงมันต้องโดนสักทีว่ะ ไอ้คิงต้องโดนสักทีว่ะ มันต้องโดนสักทีว่ะคิงอ่ะมันกันสถานะมันกัน การเทมโมตินะครับผม โหอะไรอ่ะ อะไรอ่ะคิงอะไรอ่ะคิง อะไรอ่ะคิง โอ้โหตบหมดไม่สนลูกใครก็มาดิครับ อืม สุ่มไม่ได้เล่นเอาตัวมาแก้ทางเองเลยแล้วกันเออ สุ่มไม่ได้เอาตัวมาแก้ทางเองนะครับผมตานี่คิวไปสี่ตัวนะครับ รู้สึกว่าเหมือนจะฆ่าลูฟี่ไปหนึ่งคิงสองแล้วก็อ่ายามาโตะไม่ใช่ยามาโตะแม่ใหญ่หนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันอีกสักเกมเลยนะครับผมเพราะเราจะมาตบคิงแค้นสุ่มไม่ได้ ไปไปไล่ล่าฆ่าคิงกันต่อนะครับผมไปลุยกันเลย โอเคครับผมแล้วก็เข้ามาอยู่กันในด่านของอาราบัตต้านะครับผมแล้วทีมพี่ก็มีเป็นนิกะสองตัวคิงหนึ่งตัวนะครับผมแล้วทีมข้างก็มีเป็น คิงร่างใหม่เวลร้อยนะครับเหรียญสามไคโดนะครับสายหมัดสายโล่สายวิ่งเต็มระบบเลยนะครับก็มาดูกันนะครับว่า โดฟามิงโก้ร่างหนุ่มกับพี่นะครับจะสามารถรับมือหรือว่าแก้ทางกับคิงตัวนี้ยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ บอกเลยนะว่าคิงตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับผมเพราะว่าคิงที่พี่เจอมาแต่ละเกมแต่ละเกมที่พี่เล่นมา ยี่สิบสามสิบกว่ารอบเนี่ยนะพี่เจอแต่เวลแปดสิบนะครับโอมูดน้อยซับน้อยอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมนี้พี่จะต่อกรกับคิงได้หรือเปล่านะครับแต่พี่คิดว่าได้ได้เลยครับ skill หนึ่ง skill สองเขาไม่ทะลุนะครับผมแล้วก็ชนะทางท่าเขาด้วยนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะไหวไหมนะฮะ คิงร่างเก่าเราก็โดน skill ของคิงร่างใหม่ทีเดียวแตกเลยนะ จังหวะนี้ก็เดี๋ยวเรารอคิงมา รอเล่นคิงนะตอนนี้เฮ้ยมาละ น็อต นี่ครับผมจังหวะนี้กลางใหญ่ฮะโจ้ไปหนึ่งทีฮะ skill แรก skill สองไปครึ่งหลอดนะ เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บไหวครับผมอ้าว คือเราไหวกับคิงนะทุกคนนะคือเราไหวกับคิงมากๆเลยนะผมคิงแตกไว้เรียบร้อยแตก โดยรวมแล้วเราไหวกับคิงนะทุกคนนะ โดยรวมคือเราไหวกับคิงแต่ว่าแชงเขามายุ่งนะครับเราเลยอดได้คิวเลย เราอดได้คิวเลยทุกคน แชงมายุ่งนะฮะ แชงแล้วก็ยามาโตะด้วยยามาโตะมาล้านช็อตเรานะ มาแย่งเราคิว นี่ครับผม โจ้ไปหนึ่งทีฮะ โอ้โห สุดยอดเลยฮะ นี่ครับโดนต้านอุ้ยสีน้ำเงินต้านเดียวกันเราฮะ ไม่เสียเปรียบแล้วด้วยอันนี้ skill สองไปใช้ skill หนึ่งมานี่ครับผม skill สองอุ้ยโล่เราหายไปแล้ว skill หนึ่งไป โอ้โหโล่เราหายเมื่อกี้นะครับผมเราจะพยายามฆ่าโซโลให้ตายนะครับผมเพราะว่าโซโลจะได้เกิดใหม่เป็นคิงนะเราจะให้โซโลตาย เราจะสู้กับคิงแบบตัวตัวอะไรเงี้ยฮะ ตบมันเลยนะ เราจะตบมันเลยอะไรเงี้ยทุกคนนะตบมันแบบ เละเป็นคลี่นะ จังหวะนี้คิงเกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมามารอดูกันนะครับว่าเรากับเขา ใครจะเหนือกว่ากัน มาเลยเพื่อน ลอสไปครับผม มีสองไป ลงไปหนึ่งทีครับเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดพันสองร้อยไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับผมคิวหนึ่งซ้ำไปแล้วรอบหนึ่งดอทได้แล้วไงฮะ ดอทได้แล้วมันยังไงดอทได้แล้วมันยังไงเพื่อนเอ้ยเลงคิงนี่เลงคิงนี่ มันมันเป็นเลงมันเป็นเลงไคโดทุกคน ไม่เลงไคโดอ่ะ เลงคิงเลงคิง ไปเร็ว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 มา เรียบร้อยครับคิงเรา คิงเราแตกไปที่เรียบร้อยครับผมไง คิงมันสู้โดฟาได้ที่ไหนทุกคนคิดเอานะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับโดฟามิงโก้ร่างหนุ่มนะครับผมคิงเรา เละเป็นคลี่เลยนะผมนะสู้เราไม่ได้เลยนะผมก็สำหรับโดฟามิงโก้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวแก้ทางคิงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมขอแค่กลางใยแค่นั้นเรื่องเงียบนะครับไม่มีอะไรมากกลางใยก็คือจบ ถ้าเขามายืนสู้กับเราเขาก็ตายแต่ถ้าเขาไม่หนีเราก็ปกติครับ เรื่องตัวแก้ทางเขาอะเรากลางโลกแล้วเขาทำอะไรไม่ได้ skill เขาทะลุใยเราไม่ได้นะครับเขาก็ได้แค่วิ่งวนไปรอบๆให้เราตีธรรมดาไม่โดนกดตีปกติ skill หนึ่งอะไรพวกนี้ไม่โดนอะเขาจะสรรหาวิธีแบบ หลอกล่อให้แบบจนซิลเราหมดพอใยเราหมดปุ๊บเขาก็จะเข้ามา skill ใส่เรานะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับโดฟามิงโก้ร่างหนุ่มแก้ทางคิงได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม